ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เรียนรู้สิ่งดีๆ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรียนรู้โลกกว้างใหญ่ได้ในหนังสือ
ของหนังสือ
ของเราก็คือ จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังไป สัตว์ชนิดใดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ช้างครับ เพราะช้างมันตัวใหญ่ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังไป สัตว์ชนิดใดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ช้างค่ะ ช้างตัวใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไถ่ครับ มันจะมีงาไว้สะกิดหรือไม่ก็เป็นอาวุธประจำตัวป้องกันตัวเองครับ แล้วก็ช้างสามารถนวดได้ด้วยครับ แล้วก็ช้างมีงวงที่สามารถพ่นน้ำไม่ก็ดูดน้ำได้ และช้างสามารถพ่นเหมือนฝนตก และช้างสามารถเรียกเรนโบว์ได้ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะมาตอบคำถามคุณครูปอยครับ ช้างใหญ่ที่สุดครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชีวิพงศ์วพืชชื่อเล่นชื่อน้องเดนต้า วันนี้จะมาตอบคำถามคุณครูกันนะครับ
นิทานที่หนูชอบคือนิทานเรื่องอะไรคะ
ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตัวค่ะ มีลิง กระต่าย ยีราฟ ช้าง นก นกฮูก กบ แมว หมาจิ้งจอก หมา และกระรอกค่ะ นี่นะคะ เราไว้โน้ตไว้อย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Oh, you're so funny.